กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญบ้านป่าอีกแล้วเนาะวันนี้บ่าวจันทร์เพิ่นมาหาทางสาวกล้วยพี่น้องมาเห็นน้องตุ๊กเพิ่น
สบายดี
ย่างมาแต่ไสนี่อีหยังน่ะถือหยังมานี่
ข้าวต้ม
ข้าวต้มจะมาแต่ไสน่ะ
ไม่แต่
ฮะ บ่ จะมาแต่ไส
ไม่แต่ลิ้น
เอาให้ว่าไปเฮ็ดงาน
มาแหละ
ฮะ
มาแล้ว
มาเบิดทุกคนได้
น้องสิเข้าไปไม่อยู่
โอ้ จะมากับไผนี่น่ะ
มาเอื้อย
เอ้ยเตก็มาบ่
โดย
มาได้จักมื้อแล้ว
ได้หลายมือแล้ว
ได้หลายมื้อแล้ว
โดย
จะไปพุ่นได้จักมื้อน่ะ
แล้วมันถิดปลาย
ประมาณทิศปลาย
โดย
ได้เงินเท่าไรกลับมาน่ะ บ่ เกือบกับบ่ใส่เนาะย่างมากะ แดดซ้ำ
เกือบขาด
เกือบขาด
โดย
ไปลบห่มก่อนผมไปส้นห่มก่อนปะ ห่มปะ ฮะไปส้นห่มก่อนปะเอาสิถามจักหน่อยเนาะ ไปเฮ็ดเวียกก็มาเลยยังสิไปใหม่อยู่ติ
โดย
โดย <laughs> เป็นได้คือมาไวแท้ หึ บ่ล่ะ
มาเอาพ่อ
มาพ่อ
โดย
โอ้
พ่อก็สิไปบัดนี้
พ่อก็สิไป
โดย
โอ้ตะกี้พ่อบ่ได้ไปนำ
โดย
ไปแต่เจ้า แล้วก็เอื้อยน้องบ่
โดยกับพี่อ้าย
กับพี่อ้าย
โดย
โดย กลับมาเบิดพี่อ้ายก็กลับบ่
โดย
เจ้าไปพุ่นเจ้าเฮ็ดเวียกหยังน่ะ ฮะ
มีแต่เอื้อย
มีแต่เอื้อยแต่ว่าเฮ็ดเป็นงานหยังน่ะเวียกหยัง
หายทงดิน
หายทงดิน
โดย
โอ้
เพิ่นปลูกยาง
ปลูกยาง
โดย
หายเฮาหายใส่ถุงแล้วก็ตั้งไว้หั่นบ่
โดย
แล้วเฮาปลูกพร้อมบ่เฮาปลูกต้นมันนำบ่
เฮ้อพวกเขาจ้าง คนใหม่ปลูกธงนะ
อันน่ะเฮานี่มีแต่มีหน้าที่อันหายใส่ถุงซื่อๆแต่ว่าเจ้าน่ะบ่ได้หายเนาะ
โดย แต่คู่มือก็ให้อยู่
หายอยู่
ได้เศร้า ได้ลอยธง
ได้100ถุง
โดย
เบิดคุคนบ่100ถุงน่ะผู้เดียว
กูเดียว
ผู้เดียวเจ้านะ
โดย
โอ้
ลอยธงก็ได้10,000
100ถุงต่อ10,000
โดย
แบบเพิ่นให้หายเหมาสิบ่
โดย
เป็นงานเหมาเพิ่นบ่ได้จ้างเป็นมื้อบ่ล่ะ โดยมื้อใดสิไปบัดนี้น่ะ
ประมาณ2 มื้อแหละ
ประมาณ2มื้อ
โดย น้องว่าสิซักเครื่องวันนี้
มื้อนี้ว่าสิซักเครื่อง
โดยยังบ่ได้ซักบ่มีแผบ
บ่มีแพบ
โดย
เดี๋ยวระบายสิเอาเงินให้ไปซื้อเด้อ
โดย
จะได้ไปซักเสื้อผ้าหน้าแพรมัน สะอาดสะอ้านเนาะ
อยู่ลุงดงกับ มีแต่น้ำห่วยเล่นน้ำห่วย
บ่ย้านตกน้ำบ่
บ่
เล่นน้ำห้วยตกน้ำเด้ โดย ก็ไปเฮ็ดเวียกก็มาเอาพ่อเนาะ พ่อบ่ได้ไปนำ
โดย
แต่ว่าไป
พ่อเพิ่นว่า โทรไปหาว่าอยากไป
เพิ่นโทรไปหาเจ้าบ่
โดย
อยากไปนำ
โดย น้องก็อยากมาเอา
โดย
น้องก็แพงพ่อ
โดย อยากให้พ่อไปอยู่นำ
โดย
เอ้าแล้วพ่อไปอยู่นำแบบนี้ แบ่ได้ซะ
แม่เอาไปไว้เฮือนแม่เฒ่า
โอ้เอาไปไว้พุ่น
โดย
ยังเหลือจักตัวแบ่น่ะ
ต้องเหลือสาม
เหลือ3ตัว
โดย
โดย
ขาย ไปเฮ็ดไปนั่น ไปเฮ็ด หยังก็ลืมเลย
<laughs>
เอาไป น้องก็บ่ฮู้
บ่ฮู้เนาะ
จักพ่อขายเฮ็ดหยัง
โดย
บ่มีเงิน ไป ซื้อเกลือนัวก็ขาย
โดย <coughs> โดยได้ข้าวต้มติมื้อนี้ติ
โดย
เอาข้าวต้มมาแต่ไสนะ
เพิ่นเอาให้
เพิ่นเอาให้
โดย
อ๋อโดย น้องอยู่เฮือนบ่น้องติ๊กน่ะ
โดย
อยู่เฮือน
โดย
เจ้าไปผู้เดียว
โดย
<laughs> ฮ้อนแดดซ้ำหมวกก็บ่ใส่เกิบก็บ่ใส่พุ่นน่ะ
เกิบขาด
เกิบขาด
โดย น้อง
โดย
น้องเล่น ทั้งขี้ดินตุ่ม
แล่นลื่นขี้ตม
โดย ไปหากระปูไปเจ้ากระปูผัดขาดกึกเลย
ไปหาใช้กระปูน่ะ
ให้หน้าเขา
หามากินนี่บ่
โดยมาหามากิน
ได้หยังจะกินมื้อนี้น่ะ ฮะ
บ่มีของกิน
บ่มีของกินซ้ำ
โดย
โดย เนาะ
ข้าวกะ ประมาณ10 โลอยู่เฮือนค่ะ
เหลืออยู่ประมาณ10 โล
โดย
โดย
ข้าวกินกันสิเบิดแหละ
ข้าวกินก็ใกล้สิเบิดเนาะ
โดย
ไปหาเงินก็ ทันได้ครับ เพิ่นจ่ายแล้วบ่เงินอันว่าอันมานี่
โดย
เจ้าได้จักพันนะเจ้าเฮ็ดน่ะ รวมเบิดน่ะ
เพิ่นยังบ่จ่ายเงิน ยังบ่จ่ายเงินซุมพวกเฮาสองคนเนาะ น้องเขาแน่
แต่ว่าอันเอื้อยน่ะเพิ่นจ่ายแล้วบ่
โดย
ได้เท่าไรเอื้อยน่ะ
ได้200,000
อ๋อ รวมกันกับพี่อ้ายนำบ่
โดย
อ๋อ โดย แต่ว่าสิไปใหม่อยู่เนาะ
โดย
ไกลบ่หม้องเจ้าไปน่ะ
ไกล
ไกล
นั่งรถไปนี่ คันใครกันไปซ้ำนี่นะ กดเดิกสิฮอด
จนเลิกพุ
โดย มันไก่
มันไกลค่ารถจ้างไปเท่าไหร่น่ะ
บ่ได้จ้างเพิ่นมาเอา
อ๋อเพิ่นมีรถมาเอา
โดย
อ๋อ โดย หม้องอันเจ้าไปเฮ็ดเวียกนี่คนหลายอยู่บ่
หลายอยู่
หลายอยู่
โดย
โดย
ไผวะ
ก็หลายคนอยู่เนาะเสียงไผน่ะ เสียงน้องเจ้าบ่
เฮ้ย
แม่นบ่ หึ แม่นบ่
โดย
ไผน่ะ
เอื้อยกับน้อง
เอื้อยกับน้อง
โดย
เพิ่นไปไสเพิ่นสิมาพี่บ่
เพิ่นก็สิไปใส่แหละ
ทางเจ้าเตเพิ่นก็อุ้มน้องมาเนาะ โดยสบายดีเนาะ ไปเฮ็ดเวียกก็มาแหละเนาะ
บ่ได้หน่อยค่ะ
บ่มื้ออื่นมื้อนี่ก็ลงอีกแหละ
อ๋อมื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นบ่
โดย
โดย
มานั่ง
มาเห็นน้องตุ๊กเพิ่นย่างอยู่เอ้าว่ะว่าไปเฮ็ดเวียกมาน่ะบ่ <laughs>
เสียงคอคือเปลี่ยนแท้
เป็นไข้ หาก็ดีขึ้น นอนอยู่บ้านก็3มื้อเต็มๆบ่ได้ออกมา
โดย สบายดีนะแม่ลูก
โดยสบายดีเป็นจั่งใด
สบายดี
หึโอ้ยิ้มเก่งเนาะ
<laughs>
โดยละบ่าวก็บ่ได้ซื้อข้าวต้มขนมมาแล้วบ่ฮู้ว่าอยู่
ตก ตกตกตกหยังก็แต่
<laughs>
อีมิกกันนะ
ตกเถียง
ตกเถียงเลือดหรือเลือดดูดังออก
โดย
โอ้เมืองบ่าว
มื้ออื่นน่ะสิไปติ
มื้อฮื้อ
มื้อฮื้อ
โดย
โดยน้องตุ๊กเพิ่นว่ามาเอาพ่อว่ะ
เออให้พ่อไปนำ
ให้พ่อไปนำบัดนี้
โดย เพิ่นอยู่พี่เพิ่นก็
อ๋อ
ยากน้องหั้นนะบัดเวลาอยากเอาข้าวเอาน้ำมาส่งเพิ่นหั้นนะ มันไกล
ไกลเติบบ่อันหม้องไปน่ะ
ไกลผูกภาคภายน้ำล้นไปพู
อ๋ออยู่ไสเด้บัดนี้บ่เคยได้ยิน
ดงบักอื้อ
ดงบักอึป๊าดโตฟังชื่อคือสิไกลอยู่
ไกลนั่งไหม
บ่เตียงเคยไป
ฮะ
บ่เตียงเพิ่นเคยไปเนาะ
บ่เตียงเคยไปบ่
โดย
นั่งลง
เนาะ
บ่เตียง
นั่งเจือๆ
เคยไปช่วยพวกเขาทุกข์ยาก
บ่เตียงเคยไปสิบ่
เคยไป เบิ่งคลิปไป
เก็บหนามดิ
โดย
มากับไผ
มากับบ่าวจันเนาะกับบ่าวเสียง เอ้ย ได้เงินจักแสนมานี่
เบิกอีกเบิกก็300,000
เบิกมาก่อนบ่
โดย
อ๋อ
ได้เองกับ 200,000
เพิ่นให้ในได้น่ะ
ว่าเดือนโอ้เฮ็ดเป็นรายวันนี่นะบ่าวเฮ็ดไปเรื่อยๆหั้นนะ แม่นมื้อใดเราบ่ได้เฮ็ดก็บ่ได้
มื้อใดบ่เฮ็ดก็บ่ได้เนาะ
โอ้ เอ้า หลบมือเลยนะ
โดย
น้องกล้องน้องกล้องน้องกล้อง
อะไร
ก็คือมื้อใดเฮ็ดก็ได้มื้อใดบ่เฮ็ดก็บ่ได้
โดย
เล่นปุ๊บ
หือ
พี่ดกหลุดไป เอาเล่นเล่นเกือบล้ม
<laughs> เรียนปุ๊บ
ว่าสิลี่ บ่ทัน
<laughs>
ว่าสิเล่นเขาป่า
เออเรียนปุ๊บเฮ็ดหยังน่ะ ฮะ
ยาน
ย้าน
เลย
บ่จื้อรถ
เออ
บ่จื้อรถ
บ่จื้อรถ
รถว่าจันเนาะ
เลิศแผ่นใหม่
รถว่าจันเพิ่น
ให้ดอก ให้ดอก ให้ดอกรถบ่เตียง
เอาไหมอันนะนี่
เออ <laughs> เลย
อายอ่ะน้ำมู
<laughs>
ดื้อ
ไปน้องตุ๊กบ่เอาน่ะ
เอากะ พอจำนั่นแหละเถื่อบางมื้อน้องก็เอาไปนำ ดื้อแห้งแล้วนี่นะกลัวเก่าแล้ว
ดื้อแล้ว
โดย
เออ
เกือบแล่น
เบิ่นั่นกะแม่นให้อยู่กะ ย่างลงน้องน้อยๆนี่ก็ได้ก็เลยบ่กล้าปะมันเป็นห้วยหั้นนะ
มันใกล้ห้วยน้ำบ่
ก็เลยบ่กล้าปะ แม่น
อ๋อ
เลยน้องบ่กล้าปะ
ย่างประโยคหนึ่งก็โหดเลย
มันบ่ไกลเด้ประมาณนี้ส่ำเฮือนสาวกล้วยนี่แหละ
เออ โดยโดย
เพิ่นผัดเคยลงเลยนะพาลงไปอาบน้ำนะเพิ่นบ่จื้อทางน้อยๆนี่นะ แจ้งมาย่างลงเลย
ตื่นก่อนหมู่
โดย
เถื่อกระตื่นไข่ขัน
ตื่นก่อนหมู่อีก
ตื่นแล้วก็แอะหมวกแล้วบัดนี้แอะปัดเอาให้ดูด
<laughs>
นม
อืม
เพิ่นนอนดารา
<laughs>
ซ้ำ ซ้ำซ้ำ ซ้ำ เก่า เก่าเก่าหัวเพิ่นก็ยอกยอกยอกผัดให้
อืม <laughs> เลย ให้เนาะ
ผูเราโอ้ย อายนี่
อายบ่
นั่งยับเจืออายเพิ่นนี่
หึ
ฮะนั่งยับเจือ
เลยก็ย่างได้แล้วบัดนี้เนาะ
ย่างได้แล้วมีกระน้องแล้วสิเอาบ่แพ้บาดนี้
เลย เริ่มเอาบ่กุ้มแล้วเนาะ
ก่อนกันสิเล่น
เพิ่นไปเก่งแล้วเดี๋ยวนี้นะ
อืม
ลงหัวขั้นใดก็ได้ขึ้นก็ได้คือบ่าวเห็น
ก็อีกมื้ออื่นมื้อฮื้อ เดินทางไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อ
โดย มื้อหน้าเห็นบ่าว แสนอยู่บ้านโนนสันนี่นะ
โอ้
เพิ่นไปเฮือน ย่าของผัวเฮานี่แหละ
อ๋อเฮือนย่าบ่นั่นน่ะ
บ่เฮือนลูกแหละเขาถือกันนะผัวเฮาถือเป็นย่าหั้นนะบ่แม่นย่าเฮาแท้ดอืก
อ ม อืม โดย เห็นเพิ่นถ่ายลงอยู่ เห็นอยู่ อันนั้น
ใกล้ๆเฮือน
ท่านได้ไปบ่ตอนนั้นหรือว่ากลับมา
กลับมาเฮ็ดห่อข้าวนี่แหละแล้วผัดบ่มีเงินมาพอดีเสียเวลาซื่อๆน้องก็ได้
อื ม
วันอาทิตย์มื้อนี้ก็บ่ได้ลงซ้ำบ่มีเงิน
อันเฮ็ดให้แม่เนาะ
โดย
บ่ได้เฮ็ด
มาฮอดผัดพ่อผัดบ่มีข้าวกินก็เลยซื้อข้าวให้พ่อ กินนำกันนี่แหละก็เบิดเด้
อืม <laughs>
ซื้อข้าว10โลบัดโลละ เท่าใด11,000เลยเดี๋ยวนี้นะ
11,000น่ะบ่
แม่นน้องเลยซื้อมื้อนั้นน่ะซื้อ10โล110,000
อื ม โดย
ซื้อนมอีกนี่
กินนมกล่องแล้วแต่ซอยบ่ผู้น้อยนี่
แม่นกินนมคือเก่าเพิ่นหั้นแหละ
อืม โดย จักหน่อยเพิ่นก็ใหญ่กว่านี้ก็สบายแล้ว ตอนนี้ถือว่า
ยังดื้ออยู่
ยังดื้ออยู่ ถือว่ายัง กำลังเริ่มที่ว่าไล่เอาอะนะตอนนี้เนาะ ช่วยๆกันเอา
ไล่เอาคือหยังคือปลาคือ เลยเห็นครบ
เมื่อแต่ลูกเจ้านี่นะ
บ่เฮ็ดของเพิ่นเพิ่นสิให้
สิครบเฮานี่
<laughs>
มันสิครบ
เออ ให้เด้ <laughs> โอ้โอ้
มันแขวนะ แขวนะความมันแหลม
บ่ให้ครับบ่ให้ เออลืมเนาะผู้หญิง <laughs> อ่า ครับ อืม
นั่ง
อ่า
ไผเอาให้กระต้มนี่
ต้อง อย่าทอง
อืม
เอา
ข้าวต้มข้าวต้มผัดบ่
แม่น
อืม <laughs>
บ่มีหัวใจ
บ่มีใจครับ
ตอน
เบิ่งแม่แก้ให้นะ
มันมีบ่หลาย
อืม
บ่คือขนม
เลย
เอ๊ะเปื้อนมึง
ให้แล้วเนาะบัดนี้ เออ
ใน
ให้มีน้ำหูน้ำตาข้างแน่
กิน
ใน
บัดนี้
หมักถั่วนำได้
อื
กิน
ม
กักในหมักถั่วดิน
นี่นายยังนี่กิน
อืม
เออ
แซ่บบ่แซ่บบ่
หยาบเด้อ
อืม
อย่าอื่นเด้อมันคาคอตายเด้อ
แซ่บบ่ ถามเบิ่งนี่เพิ่นถามนะแซ่บบ่
แซ่บบ่ ฮะแซ่บบ่บัดนี้
แซ่บบ่
ฮะแซ่บอยู่บ่
อยู่เลยบัด
<laughs> เออบ่ได้ซื้อขนมมาก็มีทางบ่จันเพิ่นเนาะเข้ามาหาสาวกล้วย เห็นน้องตุ๊กเพิ่นย่างนี่แหละเอ้าว่ะคือแท้ว่ะ <laughs>
แล
<laughs> คือว่าอันไปเฮ็ดเวียกมาแล้วบ่วะ
ไปเฮ็ดเวียกแล้วมาเพิ่นก็อยากมาแน่นะไปจากบ้านหึงเลยพาเฮาเมื่อนี่กลัวว่ะ
อื
มื้อ
ม
ก่อน
นั้นก็
กันเป็นไข่
เพิ่นแล้วบอกให้น้องโทรหาบ่าวบุญก็ได้โทรหาบ่าวบุญให้นี่กว่าเอื้อยว่ะ
อืม
แม่นไปมื้ออื่นนี่ก็โทรหาเรามื้อนี้แล้วว่าให้เราเข้ามาได้ว่ามื้ออื่นนี่เพิ่น
เลย มาบ่ได้มื้อน่ะเนาะไปหลายทาง อีกอย่างตอนที่ว่าอันโทรไปก็บ่ได้อยู่ จักไปไสมื้อน่ะ
อยู่ตลาด
อ่า
พา ภรรยาไปตลาด
อ่า
พาเมียไปตลาด
มาก็บ่ทันเนาะเพราะว่าไปว่าสิไป10 โมงบ่
แม่นพอดี 11 โมงได้น้องไปมื้อนั้นค่ะ
อ่า มาก็บ่ทันเพราะว่ามื้อนั้นก็ฝนตกพร้อมเนาะ
ฝนตก
ฝนตกช่วงฝนตกนำ ถึงมาก็บ่ทันมื้อนั้นน่ะ
โทร ว่าเตียงกะกากอยู่ไส
คาเวียกเพิ่นน่ะว่าเตียง <laughs> นี่ว่ะ
อืม โดยก็คาเวียกคือกัน
เฮาบ่เห็นหน้าไผเลยว่ะเฮาได้ไปฟรีๆเพิ่น <laughs> บ่ได้ลาอีกเพิ่นว่า
เอ อ โดย
ว่าสิลาเบา บุญ
บ่หยัง บ่บุญ
บ่บุญกับบ่ยาว
อืม
กับบ่เตียงกับ บ่เสียงเมียง
เอาไว้
<laughs> บ่แม่นว่าเสียงน้อย
เออแม่
<laughs>
บ่เสียงน้อย
นางจับเจือ บ่สิเมีย
<laughs>
บ่เชียงเมียคนหลงอะไรคนบ่มี
เลย
โอ้ยผู้หัวนำทางผู้
เลย
มากัน4 คนบ่ว่าซะ
สามคนเนาะ
เอาบ่าวยาวก็บ่เห็นมา
บ่ยาวเพิ่นไปอีกทางหนึ่ง อืมน้องตุ๊กว่าสิมาหาซักผ้าเพิ่นว่ามื้อนี้
โดย
เตรียม
ถือว่าสิเตรียม
ข้าวของ
เตรียมว่าบ่
เดินทาง
ผัดไปขอเงินนำพ่อผัดบ่ได้
อื
ไปซื้อแผบกะ
ม เลยเดี๋ยวเราบ้าวสิเอาให้เราไปซื้อแป๊บนะ <laughs>
ซากผัดบ่หลอนได้ คน
นั่งดีๆนั่งตะหมอบตอบขานี่
นั่งดีเด้อ
คนดี กู
เบิ่งแม่เฮ็ดให้เบิ่ง
ก็นุ่งคือกัน
หัวแดงทั้งหัวแดงทั้งหัวอันเขียวนี่เนาะโอ้โธ่
นี่เอ้ยไปก็ออกได้หนึ่ง
<laughs> เลย
พากันเฮ็ดลิ้นไป
อืม <laughs>
ว่าสิโทรบอกอยู่ว่ามื้อนี้หักเงินกะโทรศัพท์ก็บ่มีฮอดเน็ต
ฮะ อื
เน็ตเบิดพอดี
ม เลย ถ้าบ่ได้เข้ามาก็บ่เห็นเนาะมื้อนี้
โดย
อ่า เข้ามาทางนี้พอดี เพราะว่าอาจารย์เพิ่นมาหาสาวกล้วยน่ะมาเยี่ยมยามสาวกล้วยเนาะ เพิ่นใกล้คลอดลูกแล้วหรือบ่หรือว่าจั่งใด
แม่นได้ท้องเพิ่นก็ใหญ่แล้ว
อืมท้องเพิ่นก็ใหญ่โตแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้เพิ่นถือผ้าตั้งแต่น้องไปอยู่นำพู้
อืม
น้องไปอยู่นำแล้วเพิ่นถือผ้าเดือนหนึ่ง2 เดือนน้องก็มา
โดย ถือว่าถึงอะเนาะน่าจะใกล้แล้วเนาะ
โตน่ะ
ใกล้แล้ว
อื
เมื่อวาน
ม
ตอนเฮาไปคุโลนะเห็นสาวกล้วยไปหาหน่อไม้อยู่
อืม
เรา
มาอยู่ไส
ไปหาอยู่ห้วย
โดย เออ
หลายคนได้ไปมั้ยนะ
บ่เจ้าบ่ได้ไป
ไปหาคุดชิโร่บ่ได้ก็โต
มื้อนี้บ่
เมื่อวานนี่บอกมื้อซืนนั่น มื้อซืนนั่นเนาะ
ไปหากุจิรอ
ได้สองตัวค่ะหรอ
ในสองตัวเขารอมันบ่มีบ่
มันอึดจิโลเดี๋ยวนี้นะ
แล้ว
ขนาดน้องไปน้องยังยอมตะกี้นะโอ้ไปขุดกับแม่ได้แม่น่ะได้เทื่อละ 500 600เฮาได้200
แล้วปลากาไปหา
300ขุดบ่เก่งคือเรา
เลย
กระปูไปหาขุดกระปูวัด
มันบ่ค่อยมีแหละเนาะ
กระปูดิบมือผู้
อืม <laughs> คุณกระปูกระปูดีมือ
หมุนเบิด
เจะไปจกฮูมันบ่จัก
จกอู้
นั่นแหละว่ามันมีกล้ามใหญ่ ครบมือขาดเด้
กิน
กล้าม
อืม
บ่สอดอก
แล้วก็มาใหญ่
นั่งลงนี่นั่งลง
อืม
มันครบปรับ
นั่งลง
สิทธิ์ปรับผัดตาย
<laughs>
กล้ามฮัก
เลย อืม
วานนี่ ได้ 50
มื้อน่ะ ฝนตกมื้อเพิ่นไปจกกระปูกระปูมันออกมากินกกข้าวติเพิ่นไปจกเอาอะจกกับลูกอาแวนนะ
อืม อืม
ไปจกเอาเพิ่น
ยกเอาผัดครบปรับอยู่นี่ครบปรับอยู่นี่ อะแล้วเขาว่ามกสีเฮ็ดไปคือได้เดี๋ยวนี้มาเอาซอยกูดึงกลัว
<laughs>
ผัด จก ลงไปผัดกลับ
กัดแขน
มัน โดย ก
<laughs>
ลับผัด
ป้า
ดึง
ดึง
ยังคุยโตเลย
อืม
มันอยู่ซื่อก็หอมอ่ะ
เฮ้ยน่ะเออ รู้จักเขาหอมเอื้อยบัดนี้เนาะ อืม
เห็นพี่อ้ายมากอะป้าป้า
อื
<laughs>
ม
มีมือหนึ่งมันเอิ้นคักให้ กับปู่มาเกิดนำเกิดในอีแม่เอิ้นว่า
อื ม
เต้ อยากห้องนะเธออยากห้องอีพ่อก็จ้อย อยากห้องนะ
อืม เลย
จ้อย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 
มือชิมานะติ๊กที่เพิ่นเว้านะน้อยๆนะเว้าจ้อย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 เว้าชื่อพ่อเตง
อ๋อ
เจ๊ก็หัวกวน
<laughs>
โอ้ยน้อยๆนี่ก็เว้าเป็นว่ะ
เลย
จ้อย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 
<laughs>
มันเอิ้นเอ้ยแตกมันเอิ้นผีอะไรอ่ะ เอ้ย จะ
ใหญ่จังหน่อยนะ
ใหญ่
ใหญ่
อืม และไปอยู่พุ่นก็มีแต่ระมัดระวังบ่ให้
มีแต่หามน้องนี่แหละ
เล่นน้ำหลายเนาะเพราะมันใกล้ห้วยใกล้หองเจ้าก็
โดย เป็นไข้น้องตุ๊กมื้อนั้นก็โอ้ยขี้งอบ่มีรถออกมา
อืม โดย
น้องก็ยืม
คือสิไกลอันจาก ตัวเมืองเนาะ ที่ว่าไปเฮ็ดเวียกนี่
ไก่ โอ้ซ้ำนี่ฮอด ไกลโอ้ยฮอดทางแหว่บ้านเจ้าพุ่นแหละ
อืม
คะแนนมันสิบ่กลัวอ้าวเหี่ยวแล้วนี่ก็ได้เฮ้ยใส่มาเพิด
<laughs>
โอ้ย
นั่งอยู่ก็เหี่ยวบัดนี้เนาะ
เพิดกะสิเบิดจงไว้มันนุ่งตอนคืน
<laughs>
ไว้นุ่งกลางเว้นนุ่งกลางคืนเอา
เลย อืม
แม่กูนั่งน่ะ
เลย
ก้น
โอ้ยเอานั่งดๆเอาจะเอา
ก้นนะก่อนี
ร้อนเนาะมื้อนี้มันแดด
โดยฮ้อนเบิด
ติดก้น
อืม
มือ
มันแดด
เบิดเลย
น้องกะเบิกเงินมากะพอดีซื้อแผ่นโซลาร์เซลล์นะมาใต้ไปใต้อยู่ป่าว่ะ
อืมซื้อแล้วบ่
ซื้อแล้ว
ซื้อเท่าไหร่แผ่นโซลาร์เซลล์น่ะ
380,000
380,000
เบิกเงินมาซื้อนั่นแหละน้องก็ได้ ไปเฮ็ดงานนี่ก็บ่ได้เงินแล้วบัดนี้
อืม เบิกมาก่อนเนาะ
โดยเฮ็ดงานให้เพิ่นแล้วบัดนี้
อืม เด้อ
แค่แน่เพิ่นก็ดีเพิ่นก็เป็นคนไทยหั้นนะหัวหน้าก็ได้
โอ
เมียแหละเป็นคนลาว
้ อืม เป็น หัวหน้าคนไทยเฒ่าแก่แล้วเนาะ
โดยเฒ่าแก่
เฒ่าแก่คนไทยแต่ว่าได้เมียลาว
ได้เมียลาว
อืมเป็นอันสวนยางบ่
บ่สวนหมากมี่แล้วก็สวนทุเรียนเพิ่นปลูกนะ
เนาะสวนบักมี่สวนทุเรียน
อันนั้นแหละเบาอันนั้นถาม เอ้าอยู่เมืองลาวก็ปลูกทุเรียนได้บ่วะเอ้าไผสิจักวะ
อ๋อ <laughs> ก็ปลูกได้อยู่เป็นบางหม้องบางบ่อนเนาะ
อันนั้นมันสูงมันเป็นอากาศเย็น
อืมมันอันอยู่ใกล้ภูใกล้เขาบ่
แม่นหากบ่มีสัญญาณน้องยอมอยู่เดียวนี่
อ๋อ เออเพราะว่าถ้าอยู่ใกล้ภูใกล้เขามันก็สัญญาณมันก็ยากยากอยู่แล้วเนาะ
แม่น
โดย
ย่างทุหวนหาก็บ่เห็น
อืม
มื้อน่ะก่อนปีนกกหยังก็เฮาปีนน่ะ
กกงิ้ว
กกงิ้ว
กกงิ้วน้อยส่ำนี่แหละ
ก่อน ฮอดป่าย
มันเป็นง่าบล็อกปอกแป๊กเพิ่นปีนขึ้นไป
เออ
ปีนเรียน
อยากโทรหา บ่าวบุญ
อืมโทรบ่ได้
โทรหาผัด
บ่มีฮอดสัญญาณ
โทรหาผัดบ่หับ
หึ
โทรหาผัดบ่หับ
ไผ
สัญญาณขึ้นตัวอีหั้นนะมัน <laughs> ก็บ่ไปแล้ว
<laughs> โทรออกบ่ได้เด้น่ะบ่แม่นบ่รับเด้เนาะ
ผู้ย่างไปฮอดห้วยผัดมี
เลย
เอ้า
ผัด แบดบัด
<laughs> อ่า
สากก็ยาก
โดยโดย
เพื่อสิฮอดวางสากก็เลยน้องว่ากับผัวซื้ออันนี้แหละเอ้ยว่าไปไสวะ
อืม
พอได้ใช้
แต่ว่าอันนั้นน่ะสากไฟได้
ตัดผมหัวโลน
สากบ่แบตได้เนาะ
สากได้โคมก็สาก
สาก สาก
ถึงหันค่ายัง
ได้เบิด
อื
ไก่
ม
คันค้าก็เพื่อสิย่างไป
อืมอืมนะ
ว่า
อดอยู่หั้นแหละน้องก็ได้
ไก่ก็อดเอาแหล้วเนาะเฮ็ดได้ซะ
อยากได้รถที่บ่มี
อยากได้อยากมี
ได้รถ
อยากได้รถถีบ
อ่า
ที่กับเพเลย
อืมหือ
รถถีบงามกับเพ
รถที่กับเพเลย
ถีบกระเพได้
โดย
อ
โยบัดตอนนั้นกะ
ืม
เห็นหยังชนไปเบิดลักหัวก็ยังชนคือขับรถบ่เป็นก็ถีบรถบ่เป็นก็ได้
อ่า อืม
โย่ยซน
มันก็เพแหละเนาะ
เบิ่งแม่เฮ็ดให้เบิ่งเบิ่ง
อืม จักคำให้แล้วว่าได้ของกะ
อะ
อ่า
ว่าสิไปใส่มัน หากบ่มีเงิน
ใส่มันหัว
ใส่
อืม
สองข้าง
มัน หัว
โดย
บดไปเลยผัดแตกหยะเลย
อืม
ผัด
แม่นบ่จันเพิ่น
เอาไป
อันออกมาแล้วบ่จากเจ้ากล้วยเนาะ
ดังไฟ
พี่คือขอพี่น้องเห็นอยู่พี่ได้เห็นอยู่ห่มพี่
อืม บ่ อ๋อ
บ่แม่นเข้าไปบ่คือว่ากำลังออกมา
โดย จังว่า
นั่งซะเมื่อยว่ะนะ
หือจังว่านะ
ได้ยินเสียงปากอยู่
เว้ากัน
อืม
แก
เว้ากัน
เจ้าสิเมื่อซักผ้าแล้วบ่วันนี้น่ะ
น้อง
ฮะ
ย่างคำ
ค่ำพู
แดดฮ้อน
โดย
ซักตอนแดด
ตอนโตน
ก็ซักตอนนี้แล้วบ่
เขาซักอยู่ห่ม
ซักให้สะอาดเด้อ
เลย
อย่าให้ดำเด้อ
ทั้งห่วยทั้งคัก ไหล
อืม
ไหล
ไหลลิ้นเด้อ
ไหลเสือ ไปตัวหนึ่ง
เลยเดี๋ยวบ่าวจะเอา
มือสิมา
เงินให้เจ้าไปซื้อแพบเด้อ
เลย
เอาล่ะเดี๋ยว ซื้อแพบ บ่ ซื้อแพบแล้วก็ถุงเท่าไรซื้อแพบนะ
ถุง 6,000
โอ้ถุง 6,000
ว่าแม่น 10,000
10,000 บ่เอา 10,000 บ่
เฮาน่ะ
เอาเช้า
น้อยๆนี่กับผูกเห็นเงินกับ
เอา
เห็นเงิน
แล้วบ่าวให้45,000เด้อแล้วบ่าวมีเงินอยู่ 45,000ที่เหลือก็ไปซื้อกระต้มขนมกินให้น้องกินเด้อ โดย
เลย
เอาซื้อแพบมาซักผ้า
เลย
ที่เหลือก็ซื้อกระต้มขนมหรือซื้อนมมาให้น้อง
อ่ะอีหล่าก็คอเลย
เลย
ผูกมือ
เออ โอเคถ้าจังใดก็อ้ายไปหาทางบาจันก่อนเนาะ
เลย
โดยถ้าว่า ยังบ่ได้ไปก็ สิมาเล่นน้ำใหม่เนาะแต่ว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะไปเนาะ
พังมืออื่นมือฮื้อนี่แหละเพิ่นก็ให้เพิ่นมาเอานะ
โดยโดย โดยก็
มือ
โดยคำระบาวสิได้มาทางนี้เนาะฟังเบิ่งเพราะว่าเรียกอะไป หลายเส้นหลายทางแล้วก็อ้ายก็บอกบ่ถูกจักสิได้มาทางใด
บ่ได้มากอะเอา ให้บ่เสียงน้อยมาคนเดียว
โดย
ไประบา
ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ตั้งใจเด้อ
บ่เสียงน้อยกับเราไปใส่
ตั้งใจแล้วว่าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ได้
เลย
ให้น้องไปนึงให้น้องไปนึง
สู้ๆเนาะ
น้อยนี่ก็อยากฮู้หดเงิน
โดยโอเคซั่นเราบ่าวไปหาทางบาจารย์กันเด้อ
โดย
โดยจังไดไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ตั้งใจเนาะ
โดย
หาเก็บเงินเก็บคำ
โดย
โดยตั้งใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
อวยพรให้บ่าวบุญทำแม่ให้เพิ่นเสือไข่นะ
โดย
ขอบคุณเด้อ
บ่าวบุญ
บ่บุญกะ
ความเจ็บให้ได้
ความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มีเป็นไปเป็นไข้ก็ขอให้มันเศร้าเด้อสาธุ
โดย ใกล้แล้วล่ะ จักยามใดหลายมื้อแหละ <laughs> ใกล้สิเช้าแล้วล่ะ
คือน้อง
อันนี้ถือว่าปากได้แล้วได้นี่
อืม
ปกติเสียงแหบกว่านี้อีก
เมียบ่บุญเด้อล่ะ
หืม
เมียบ่บุญบ่มานำบ่
บ่เพิ่นอยู่บ้าน
เมียบ่บุญน่ะ งามงาม
งามบ่
ถ่าย ถ่าย ถ่ายลงตอนนี้เลย
เจ้าเห็นบ่
ได้เห็นได้เพชรอยู่เนาะ
ได้เพชรอยู่
แม่นเพจเดียวกันบ่กับบ่าวบุญคนละเพจ
กดใจ
บ่
บ่
คนละเพจ
เพิ่นเอารูปเพิ่นขึ้นบ่
กดใจ
เลยเลย
กดใจให้อีกด้วย
โอ้แบ่ก็มาแล้วแม่นบ่แบ่เจ้าบ่น่ะ
บ่ให้ย่าเมื่อเลี้ยงเลย
อ๋อให้ย่าเมื่อเลี้ยงแล้ว
นี่กูได้เงินได้ไหม นี่เงินกู
โอ้ย
โอเคจ้ะเนาะเราบ่าวไปก่อนบัดนี้
เด้ เงินเลย
ไปหาซื้อแฟบซักผ้าเด้อ
เลย
เลย
โดยโดยเอาโดยโดยสบายดีเนาะโดยโดยไปเฮ็ดงานกันสู้
บ๊ายบาย สบายดี
เลย
ๆก็โอเคเนาะ น้องตุ๊กก็ ไปซื้อแฟบซักผ้าเตรียม สิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ ก็เพิ่นก็มาเอาพ่อเนาะตามที่น้องตุ๊กเว้าเนาะ โดยก็ มาแล้วก็สิไปใหม่พี่น้องเอ้ย จังใดก็ให้เพิ่นโชคดีเนาะ ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ขอให้ได้เงินได้คำนะพี่น้องเอ้ย โดย สุดท้ายนี้เนาะบ่าวบุญก็สิต้องเดินทางกลับแล้วเนาะก็ก่อนอื่นเนาะบ่าวบุญก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางพี่น้องกันเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาชมคลิปบ่าวบุญแต่ต้นจนจบเนาะถ้าหากว่าบ่าวบุญเฮ็ดผิดพลาดประการใดบ่ผิดบ่ถูกก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องคือเก่าเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวบุญก็ขอฝากพี่น้องเนาะช่วยได้ช่วยแชร์ช่วยติดตามให้กำลังใจบ่าวบุญคือเก่าเนาะกลับไปพ้อไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้บ่าวบุญต้องเอ่ยคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเนาะไปแล้วสบายดี